ข่าวพระค่ำแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม โดยโค้ชฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเย็นนี้ขอเสนอ น่าสงสารนั่นเนี่ยแมนยูเล็งแนบเดอะเบคเป็นส่วนหนึ่งในดีลล่าสามแข้งเป้าหมาย โดยงานนี้ที่ผมทางเรียกได้ว่าน่าสงสารจริงๆนะครับเมื่อทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเรานั้นยอดทีมเมืองผู้ดีเล็งจะจับดอนนี่ฟันเดอร์เบคมิดฟิลด์ที่ดูเหมือนจะเป็นส่วนเกินในการล่าดีลแข้งสามเป้าหมายนั่นเอง โดยเรียกได้ว่าน่าสงสารจริงๆนะฮะเมื่อทางปีศาจแดงแมนยูของเรานั้นทีมดังแห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกภายใต้การนำทีมของทางนารุอมโอเล่กันนัชชานะฮะผู้จัดการทีมชาวนอร์เวเจียนเตรียมที่จะใส่นอนนี่ฟันเดอร์บีกกองหน้าชาวเนเธอร์แลนด์เป็นส่วนหนึ่งในดีลล่าตัวสามแข้งเป้าหมายที่พวกเขาสนใจในทีมเสือเหลืองโบรุสเซียดอร์ทมุนด์สโมสรชั้นนำในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันอย่างทางเจดอนซันโชปีกชาวอังกฤษ เออร์ลิงบาวฮาแลนด์ดาวยิงชาวนอร์เวย์และก็มานูเอลโอบาเฟมีอาคันจีแนวรับชาวสวิตเซอร์แลนด์เชื้อสายไนจีเรียจากการรายงานของนายชีนสื่อชื่อดังนะฮะ โดยทางดอนนี่ฟันเดอร์เบกนั้นเพิ่งจะย้ายจากทางอาแจ็คอัมสเตอร์ดัมมาสู่ชายคาโปรละครแห่งความฝันเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาโดยเสนอราคาค่าตัวอยู่ที่ สี่สิบ ล้านปอนด์หรือประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบห้า ล้านบาทแต่ทว่าดาวเตะหมายเลข สามสิบสี่ รายนี้กลับไม่สามารถโชว์ฟอร์มได้ตามที่คาดหวังเอาไว้และถึงตอนนี้ตัวเขาเนี่ยยังไม่สามารถปรับตัวให้เข้ากับระบบทีมได้เลย ซึ่งนั่นทำให้ตัวเขานั้นมีโอกาสในการลงสนามของทีมลิบหลี่ลงเรื่อยๆนะฮะจนดูเหมือนว่าตัวเขาอาจจะเป็นดีลที่ล้มเหลวของทีมก็เป็นได้ นั่นทำให้มีรายงานมาว่ายอดทีมแดงสีแดงแห่งเมืองแมนเชสเตอร์นั้นเตรียมใช้โอกาสนี้แนบตัวดาวเตะวัย ยี่สิบสาม ปีรายนี้ที่ดูเหมือนจะเป็นตัวเลขลำดับสุดท้ายในแผงกองกลางเป็นส่วนหนึ่งในดีลลากสามแข้งเป้าหมายอย่างทางเจดอนซันโชเออร์ลิงบาวฮาแลนด์และก็มอนดิเอลโอบาเฟมีอาคันจีนั่นเอง เป็นว่างานนี้เห็นไหมครับผมตอนนี้ฟันเดอร์บิกนั้นมีประโยชน์อยู่นั่นเองนะฮะเป็นประโยชน์ในการจะเอาไปแลกตัวกับสามแข้งที่แมนยูนั้นอยากจะได้ตัวซะเหลือเกินในช่วงซัมเมอร์นี้ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ แกรี่โบยแมนยูยังเก่งเบอร์สองของประเทศอยู่นะ โดยทางแกรี่เนวิลระบุนะครับว่าแมนยูของเรานั้นยังถือเป็นทีมที่เก่งที่สุดเป็นอันดับที่สองของลีกในสายตาของตนแต่ก็กระตุ้นปีศาจแดงว่าต้องพยายามทำให้มีแต้มห่างจากทางแมนซิตี้ ไม่มากเกินไปด้วย โดยทางแกรี่เนวิลอดีตยอดแบ็คขวาของทางแมนยูแสดงความเชื่อมาว่าปีศาจแดงยังเป็นทีมที่เก่งที่สุดเป็นอันดับที่สองของศึกฟุตบอลอังกฤษในซีซั่นนี้ โดยปัจจุบันแมนยูของเรานั้นเป็นรองจ่าฝูงของลีกนะฮะแต่พวกเขานั้นก็ตามหลังแมนซิตี้มากถึง สิบสี่ แต้มจะทำให้หลายคนมองว่าคงจะหมดลุ้นแชมป์แล้วต่อจะให้ลงเล่นน้อยกว่าอยู่หนึ่งเกมก็ตามทีซ้ำร้ายพวกเขานั้นยังมีโอกาสโดนทีมที่ตามหลังมาอย่างเลสเตอร์ซิตี้หรือเชลซีแซงขึ้นมานะฮะหลังจากที่ทางสุนัขจิ้งจอกเลสเตอร์ซิตี้นั้นมีคะแนนตามหลังปีศาจแดงเพียงแค่หนึ่งแต้ม กับเชลซีตามหลังเราอีกหกแต้มส่วนลำดับต่อมาก็จะเป็นเวสต์แฮมที่ตอนนี้อยู่อันดับที่ห้าก็ตามหลังแมนยูอยู่ถึงแปดแต้มทำให้บางคนมองว่าแมนยูนั้นมีโอกาสหลุดจากท็อปโฟร์ได้เช่นเดียวกันหากฟอร์มตกแบบนี้อย่างต่อเนื่องนั่นเอง โดยเนวิลคนพี่ได้เผยมาว่าผมนั้นยังคิดว่าแมนยูของเรานั้นเป็นทีมที่ดีที่สุดอันดับที่สองของประเทศอยู่นะซึ่งแน่นอนว่าพวกเขาอาจจะเสี่ยงเสียมันไปไปในช่วงหนึ่งแต่ผมรู้สึกว่าแมนยูมีดีพอจะเป็นที่สองในท้ายที่สุดซึ่งผมคิดว่าเป้าหมายของแมนยูนั้นตอนสิ้นสุดฤดูกาลนี้คือการจบซีซั่นนี้ด้วยการเป็นรองแชมป์ที่ไม่ใช่รองแชมป์ที่แย่เหมือนอย่างที่ผมพูดไปเมื่อไม่กี่สัปดาห์ก่อน มันจะน่าผิดหวังเป็นอย่างมากมายถ้าเขาในอันดับที่ต่ำกว่าอันดับที่สองสภาพของพวกเขาตอนนี้ก็คือการจบฤดูกาลด้วยการมีแต้มใกล้กับทางแมนซิตี้ให้มากที่สุดเท่าที่ทำได้การที่คุณจะจบอันดับโดยมีแต้มใกล้กับพวกเขามากมายแค่ไหนนั้นก็ถือว่ามีความสำคัญเป็นอย่างมากมายเพราะพอจบฤดูกาลไปแล้วมันจะมีการถกเถียงกันว่าเฮ้ยนายมีแต้มห่างจากพวกเราสิบหกแต้มยี่สิบหกแต้มหรืออะไรก็ตามที และเมื่อพอคุณต้องพยายามลดช่องว่างให้เหลือแค่หลักหนึ่งแต้มเท่านั้นแล้วก็คุณก็จะมาคิดมันว่าเราจะลดช่องว่างสี่แต้มแปดแต้มได้ด้วยวิธีไหนกันแน่ นี่ก็เป็นคำพูดของทางแกรี่เนวิลนะฮะที่ได้บอกเอาไว้ว่ายังไงกันแน่แมนยูนั้นต้องพยายามอย่าให้มันห่างกับทางแมนซิตี้มากจนเกินไปนักหรือแปลให้ฟังง่ายๆก็คือว่าอย่าแพ้แล้วก็เสมอมากจนเกินไปนั่นเอง เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ อดีตแข้งแมนยูจากทางอาชีพนักฟุตบอลสู่ช่างก่อสร้าง โดยต้องย้อนไปเมื่อฤดูกาล สองพันสอง นะครับผมถึง สองพันสาม แมนยูของเรานั้นตีตั๋วผ่านเข้าสู่รอบก่อนรองชนะเลิศแชมเปี้ยนลีกโดยไม่ต้องไปลุ้นเกมนัดสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่มที่มีคิวออกไปเยือนถิ่นริอาซอร์ของเดอปอร์ติโบลาคอรุญญาสมัยนั้นเล่นรอบแบ่งกลุ่มสองรอบคือรอบสิบหกทีมสุดท้ายและก็รอบสิบหกทีมสุดท้าย ส่วนรายชื่อของผู้เล่นปีศาจแดงที่เซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันจัดลงสนามเป็นตัวจริงแมตช์ดังกล่าวนั้นประกอบไปด้วยริคาโด โลบรองบรอง จอห์นโอเชีย แดนนี่พิวส์ มาร์คริน ฟิลเนวิล ลีโบรช ดาเลนเฟเชอร์ นิกกี้บัต ไรอันกิก และก็เดียโก้เฟอร์ลัน ส่วนตัวสำรองที่ส่งลงมานั้นก็ได้แก่ คีแรน ลิชาร์สัน ไมเคิล สจวต และก็แดนนี่เวเบอร์ ซึ่งผลการแข่งขันเป็นแมนยูของเราเป็นฝ่ายพ่ายไป ศูนย์ต่อสอง ซะอย่างนั้นโดยในวันนั้นผู้เล่นที่ได้ลงสนามถ้วยใบใหญ่โตของยุโรปเป็นครั้งแรกก็คือลีโรส เด็กปั้นของสโมสร แต่ทว่าอีกสองเดือนต่อมาเขาคนนั้นกลับถูกปล่อยตัวฟรีและกลายเป็นส่วนเกินของโลกฟุตบอลในระยะเวลาแค่ไม่นานจะต้องเปลี่ยนแผนการดำเนินชีวิตใหม่และเขาก็ได้รับการช่วยเหลือจากทางสมาคมฟุตบอลอาชีพหรือว่า พี เอฟ เอ โดยถึงตอนนี้นะผมโรสในวัย สี่สิบ ปี ได้เปลี่ยนสถานะจากพ่อค้าแข้งบนผืนหญ้าสี่เหลี่ยมเป็นคนทำงานในสถานที่ก่อสร้างโดยมีหน้าที่หลักๆก็คือทำฉนวนบนกำแพงรวมถึงรับงานการวางก่อสร้างน้ำประปานั่นเอง โดยประสบการณ์ครั้งแรกของโรสนั้นเดิมทีเนี่ยเขาลงเล่นเป็นตัวจริงกับทางแมนยูสองเกมทว่ามันคือสองเกมที่ไม่ใช่จุดที่ดีที่สุดของปีศาจแดง การลงสนามครั้งแรกนั้นเกิดขึ้นในเกมบอลถ้วยอย่างทางวอชิงตันลีกคัพในปี สองพันหนึ่ง ซึ่งผลจบลงด้วยความพ่ายแพ้ต่ออาร์เซนอล ศูนย์ต่อสี่ ในชุดที่แมนยูขนผู้เล่นสำรองลงสนาม ซึ่งซิงเวงวิกเตอร์ทำแฮตทริก และผมก็จำได้ว่าการรับมือกับทางคานูนั้นมันหนักหนาสาหัสจริงๆ ผมทึ่งกับขนาดเท้าของเขามากเลยทีเดียว โดยมีช่วงหนึ่งเขากระดอกบอลนะผมข้ามหัวผม และก็วอลเล่ แต่ดีนะที่บอลข้ามคานออกไป มิฉะนั้นมันจะเป็นหนึ่งในหลายประตูที่ถูกจดจำไปตลอดกาลกันเลยทีเดียว แต่หลังจากนั้นเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันก็ไม่ได้ตวาดอะไรเลย เพราะเขารู้ดีว่าเราลงเล่นแบบเสียเปรียบตั้งแต่ต้นแล้ว ผมนำสิ่งที่ได้จากเกมนั้นพยายามจะเรียนรู้จากมัน โดยหนึ่งปีต่อมาโปรสคนนี้ก็ลงเล่นฐานะตัวสำรองในเกมจากทางนิวคาสเซิลต่อหน้าแฟนบอลที่โอลด์แทฟฟอร์ดในชัยชนะเหนือเดอะแม็กพายไป ห้าต่อสาม โดยเขาได้บอกว่ามันน่าเหลือเชื่อเป็นอย่างมากเลยนะ มีแฟนบอลกว่า เจ็ดหมื่นห้าพัน คนต่อหน้าพวกคุณที่โอลด์แทฟฟอร์ด ผมก็ทำได้ดีนะ ผมจำได้ว่าเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันมาคุยกับผมตอนหลัง เพราะผมโดนอารันเชลเลอร์โฉบเข้ามามงตัดหน้าที่เสาสอง ดังนั้นเขาเลยบอกให้ว่าเป็นบทเรียนนะ และก็อย่าปล่อยให้กองหน้าทำแบบนั้นอีก ส่วนศึกใหญ่ของเขานั้นเกมที่ สาม ของโปรสนะฮะ และเป็นเกมสุดท้ายในสีเสื้อเรดเดวิลก็คือเกมแชมเปี้ยนลีกที่กล่าวไปตอนต้นนั่นเอง เขามีชื่อในเกมบุกไปเยือนลาคอรุญญาซึ่งตอนนั้นซูเปอร์เดเปอร์ คือทีมระดับหัวแถวของลาลิกาสเปน และก็เป็นคู่แข่งของทางเรอัลมาดริดกับทางบาร์เซโลนาที่ลีกสเปน โดยโปรชคนนี้ลงเล่นเป็นหนึ่งในแนวรับ สาม คนเคียงข้างกับทางโปรลองบอง และก็จอห์นโอเชีย โดยเกมของแมนยูนั้นไม่ค่อยปะติดปะต่อกันสักเท่าไหร่นัก เนื่องจากแผนการเล่นที่เปลี่ยนไป อย่างไรก็ตามโปรชนั้นกลับถูกเปลี่ยนตัวออกตอนหมดครึ่งแรก ในขณะที่ทางยักษ์ใหญ่แห่งพรีเมียร์ลีกตามหลังอยู่ไป ศูนย์ต่อหนึ่ง โดยเขาได้บอกว่าผมต้องเจอกับทางอัลเบิร์ตลูเก้ และก็คิดว่าผมก็ทำไม่ดีนะ แต่กลายเป็นว่าโดนเปลี่ยนตัวออก และก็เริ่มโต้เถียงกับทางเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสัน โดยกิฟซี่บอกให้ผมสู้เข้าไว้ ซึ่งผมก็ไม่ได้ทำอะไรผิด แถมเซอร์อเล็กนั้นก็ไม่ได้บอกว่าทำไมถึงเปลี่ยนตัวผมออก แต่ผมก็ไม่ได้อยากจะคิดอะไรมากมายนะ จนมาถึงจุดสิ้นสุดของเขาเมื่อตอนอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี โรสคนนี้รู้สึกเบื่อหน่ายกับเกมฟุตบอล เขาย้ายออกจากทางแมนยูแล้วไปอยู่ที่เบิร์นลีย์จากนั้นก็กลับไปเบรกแฮมอีกครั้ง หลังเคยถูกยืมตัวไปเล่นสมัยค้าแข่งกับทางปีศาจแดง ซึ่งการบาดเจ็บเริ่มส่งผลกระทบต่ออาชีพการค้าแข่งของเขา ซึ่งอดีตผู้เล่นทีมชาติอังกฤษรายนี้ อายุยังไม่เกิน ยี่สิบเจ็ด ปีก็ไร้ความกระหายในการเล่นทันที โดยเขาได้บอกว่าผมนั้นกลับบ้านเลยนะ และก็ไม่อยากจะดูบอลทางทีวีอีกเลย เขาเผยกับทาง Planet Football หลังโดนปล่อยตัวออกจากทางเร็กแฮม เขาก็ไปร่วมซ้อมกับทางสโมสรในเบลเยียม โรยัล อันเวิร์ฟ ที่ตอนนั้นมีอดีตโค้ชเยาวชนแมนยูอย่างวอร์เรน จอสคุมทัพอยู่ แต่เมื่อการย้ายทีมไม่ได้เกิดขึ้น เขาก็หันไปเซ็นสัญญากับทางดอยส์เดนสโมสรนอกลีกอังกฤษในปี สองพันเจ็ด ซึ่งที่นั่นทำให้โรสเนี่ยเริ่มคิดถึงชีวิตในอนาคตเมื่อสิ้นสุดกับการเป็นฟุตบอล โดยทางสมาคมฟุตบอลหรือว่า พี เอฟ เอ นะฮะ ได้เข้ามาช่วยเหลือในการมุ่งหน้าสู่อาชีพอื่น ซึ่งทุกวันนี้ก็ไปจบที่อาชีพนะฮะช่างประปา และก็มีธุรกิจทำฉนวนบนกำแพงนั่นเอง โดยเขาบอกว่ามีคนงาน สองสาม คนในไซต์งานของเขาเข้ามาถามเกี่ยวกับทางแมนยู และก็สงสัยว่าผมมาอยู่ที่นี่ได้อย่างไร มันค่อนข้างจะน่าเบื่อนะ ดังนั้นผมก็ไม่ได้อยากที่จะเที่ยวประกาศมาว่าผมเคยเล่นกับแมนยู ผมคิดว่านักเตะเยาวชนในสมัยนี้ควรจะลองฝึกทำอย่างอื่นดูด้วย เพื่อที่พวกเขาจะได้มีความรู้แห่งโลกความจริงว่ามันเป็นอย่างไร พวกเขาส่วนใหญ่นั้นไม่ค่อยมีแผนในการรองรับในอาชีพในอนาคตของพวกเขาสักเท่าไหร่นัก ก็ถือว่างานนี้นะผมเอาประสบการณ์ของทางลีโรชคนนี้นะฮะ เด็กปั้นของสโมสรที่ว่ายิ่งใหญ่ที่สุดในสมัยนั้น แต่ว่าไม่สามารถแจ้งเกิดกับทีมใหญ่นั้นได้จนทำให้เขาต้องเลือกเดินอาชีพทางสายอื่น เพราะไม่เช่นนั้นถ้าอยู่ต่อไปเขาคงจะเล่นแบบว่าไม่มีกำลังใจ หรือว่าไม่มีใจในการเล่นอย่างแน่นอนครับ ก็ถือว่างานนี้นะฮะเป็นประสบการณ์ที่ดีอย่างหนึ่งที่เอามาเล่าสู่กันฟัง และนี่ก็เป็นสรุปข่าวรวมสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเย็นนะครับ ขอบคุณทุกคนนะฮะที่ติดตามรับชมผม กดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้กับผมนะครับ ขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ